ครับในวงที่สองทีมที่สองของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนะครับ
อ่า
ประกอบด้วยน้องๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด แปด คนนะครับ ที่มาร่วมรังสรรค์กิจกรรมวันนี้นะครับ น้องนะครับ คนแรกนะครับ น้องธีรินทร์ศรีภักดีนะครับ เป็นมือกลองนะฮะ น่าจะอยู่บนเวทีนี้อ่าชูสองนิ้วหน่อยด้านบน
อ่ะชูสองนิ้วหน่อ ยอ่า
สุดยอดมากสุดหล่อของเรานะครับ
คนต่อไป
คนต่อไปน้องจันกระจ่างสุขสิรินะครับ มือเบสครับอยู่ในเอ่ย
มือเบสว้าวมือเบสผู้หญิงด้วย
สุดยอดนะฮะ
สุดยอดอ่า
ครับคนที่สามนะครับ น้องวิชิตชัยแซ่ตั้นนะครับเป็นมือกีตาร์
ค่ะ ค่ะ มือกีตาร์คนไหนคะ
อ่ายังไม่ขึ้นอ่ะจัดจัดระบบอยู่เนาะ
อ่ามือกีตาร์อ่าคนนี้กำลังจัดอยู่นะพี่ๆครับ
ครับ
<laughs> ผมต้องการสมาธิ
คนที่สี่น้องณัฐชัยนะครับชัยประยาเป็นมือคีย์บอร์ดนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ มือคีย์บอร์ดนะคะอ่ากำลังเซตเครื่องอยู่นะคะ
นะต่อไปน้องณัฐวัฒน์เลื่อนจันทร์ครับ
ค่ะ
percussion
percussion นะคะนู่นเลยค่ะอ่า
percussion อ่าเป็นทีมเดิมเลย
เสียงเพราะนะคะไอเขาเรียกอะไรนะ percussion เนี่ย
เพิ่งได้ทราบผมเพิ่งทราบวันนี้เพิ่งรู้จักวันนี้
<laughs> เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะเสียงเพราะค่ะอ่า
ต่อไปครับน้องปิยพัฒน์อ่อนจันอมนะครับ เป็นทรอมโบน
ค่ะ ค่ะ
ทรอมโบนนี่คืออะไรครับพี่หญิง
ทรอมโบนเหรอ
อ๋ออันเดิมอันเดิม
อันเดิมอ่าที่มันดังตะเด็ดตะเด็ดตะเด็ด
อันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็น
<laughs> น่าจะใช่นะ
ครับคนต่อไปนะครับน้องอ่อน
อ่ะอันต่อไป ค่ะ
อ่อนวิมลสิงโสมนะครับ
ค่ะ
เป็นนักร้องของเราอ่าน้องอ่อนวิมล
นักร้อง ว้าวสังเกตนะคะนักร้องจะร้องเพราะค่ะ
ใช่
นะคะ
ครับ
อ่า
น้องคนต่อไปครับ น้องอภิสิทธิ์เพชรกล่องนะครับ
ค่ะ
นักร้องเหมือนกันใช่ไหมฮะ
นักร้องสองท่านอีกท่านหนึ่งโอเค
แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ เด็กชายโอ้เป็นเด็กชายเออน้องยังอยู่ประถมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ เด็กชาย
น้องฮาริสฮะจีเตะครับทำเป็ดครับ
โอ
อ้่า
พร้อมไหมคะ
ก็พร้อมค่ะ
ก็พร้อมค่ะก็พร้อมนะคะ
อ่า ถ้าพร้อมแล้ว
ก็พร้อมนะคะ
อ่า
ผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมน้องๆจากวงบ้าบิ่นโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานี
ชมเลยค่ะ
ก็ขออนุญาต sound check นะคะ รู้ดีเธอนั้นใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอนั้นผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมก็ลอย หัวใจดวงนี้ไม่อาจทำเมื่อโดนซ้ำๆและสะใจ
หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยว่างยายแม้นานเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีคณะกรรมการทุกคนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พวกเราวงบ้าบิ่นนะคะ จากห้องเรียนแผนการเรียนดนตรีโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอบทเพลงทั้งสามเพลงด้วยกัน จะเป็นเพลงอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องจะแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
น้อยแน่
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์ดื่นดานตาไรนารวงทองสวย
สินทรัพย์ไม่เกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
รักกัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพ้องพี่ใจ ถิ่นไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิด
รักกันไว้
เราเกิดร่วมแดนไทย
เอชาเอชา
เกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน
เกิดใต้ธงไทยนั้น
ปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิด
รักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมแดนไทย
เราเกิดร่วมแดนไทย
เกิดภาคไหนไหน
ภาคไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณี
ไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคน ทุกคนคือไทย ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงแรกมีชื่อว่ารักกันไว้เถิดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะรักกันแล้วก็สามัคคีกันเหมือนเพลงที่ได้ร้องไปนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญฟังบทเพลงต่อไปกันได้เลยค่ะ จุดเทียนบวงสรวงฝูงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไม่ไม่พ้นทุกทนนาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากทอน นิจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญบอกเทวดาเข้าไหว้วอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า คันมามากแล้วจะกลับลา นี่พวกโลกาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนทานลมพัดโบย โรครุมเราร้อนแรงโกรธ หวนโหยอาทรอ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เธอเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกลับลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับละไป โซโล่เปียโนนะคะ ทำบุญทำทานกันไว้เธอเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญคุณไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกลับลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับละไป ทนทรมานมามากแล้วจะกลับลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับละไป ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงที่สองบทเพลงนี้มีชื่อว่าแสงเทียนนะคะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ใน ลำดับที่หนึ่งในรัชกาลที่เก้านะคะ ก็บทเพลงต่อไปนี้นะคะหวังหวังว่าคงจะคุ้นหูกับใครหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เที่ยวสนยืนหาลมแรงนอคืนสันสายกระซิบคำหวาน ฝากคำที่พำตามลมขอฝากไปไกล มุ่งลิมฟ้า นั้น ได้ยินแดนนั้นจง
คนใต้ฟ้าเดียวกันไกลแสนนั้นยังมีรอเสมอคนดีเมื่อมีใจผูกพัน
คนสงขลายังคอยแม่นกน้อยตานียังซาบซึ้งวจีที่เราต้องสัญญา
ไม่เคยลืมเลือนย้ำเตือนใจรอ ใจยืนพาทอเกาะยอทักทาย
เหลือใช้น้ำเค็มที่เข้มในกายจะเป็นดังสายทานรักเพื่อเธอ
คนใต้ฟ้าเดียวกันไกลแสนฝันยังมีรอเสมอคนดีเมื่อมีใจผูกพัน
คนสงขลายังคอยแม่นกน้อยตานียังซาบซึ้งวจีที่เราต้องสัญญา
ไม่เคยลืมเลือนย้ำเตือนใจรอ ใจยืนพาทอเกาะยอทักทาย
เหลือใช้น้ำเค็มที่เข้มในกายจะเป็นดังสายทานรักเพื่อเธอ
นี้คอยเธอ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทั้งสามบทเพลงของเรานะคะ เพลงเพลงที่เล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชื่อบทเพลงว่าสมิลาลูสมิแลนะคะ หวังว่าก็คงจะถูกอกถูกใจทุกๆท่านนะคะ สุดท้ายนี้วงบ้าบิ่นของเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงให้กับวงบ้าบิ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ